สวัสดี FC ครับ วันนี้ มาต่อ อีกหนึ่งงานนะสำหรับ งาน แก้ไขปัญหาไฟเฟือง นะไฟเด้งนะครับ คัน ที่เพิ่งลงคลิปไปล่าสุด ที่บอกให้ไปแก้หัวฉีดนะกับ ร้านเดิมที่ไปทำมานะ FC บอกเอาไปแก้แล้ว ไฟเฟืองยังเด้งอยู่นะแต่เราดูแล้วโค้ด ไม่มีโค้ดในเกียร์ไม่เกี่ยวกับเกียร์แล้วนะแต่ว่าเด้งปุ๊บ เกียร์มันจะกระตุกตึ้ง คือระบบส่งกำลัง ใช้งานไม่ได้นะ เข้า safe mode นะ เขาไม่ให้รถวิ่ง นะแล้วก็วิ่งอืดนะครับเด้งไม่ขึ้นประมาณนั้นนะ คันนี้ ผมจะออกไปลองก่อนนะครับวิ่งทดสอบก่อน พอไฟเด้งเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะกับอาการที่เป็นนะรอก่อนนะเดี๋ยวผมออกไปวิ่งทดสอบก่อนจนกว่าอาการจะเกิดนะครับ ไปต่อ Ford Ranger นะครับ ก็ กำลังวิ่งทดสอบอยู่นะครับแต่หลักๆเลยคันนี้ หลังจากวิ่งออกประมาณสัก10 กิโลนะฮะสตาร์ทเครื่องเย็นๆใหม่ๆนะฮะ วิ่งออกมากดคันเร่งออกดีนะครับ แต่พออุณหภูมิความร้อนขึ้นสูง ประมาณครึ่งนะ ประมาณครึ่งนะ รถจะมีอาการนะครับรถจะมีอาการกดคันเร่งลงไปลึกนะ แล้วก็อืดวิ่งไม่ออกนะครับ นะคันนี้นะ เนี่ยตอนนี้ผมก็ลองวิ่งทดสอบอยู่นะผ่านสะพาน นนทบุรีหรือว่านวลชวีนะครับ เนี่ยกำลังวิ่งทดสอบอยู่นะครับ รถคันนี้จะมีอาการอืดวิ่งไม่ออกเลยนะวิ่งช้ามากนะ ถ้าทางถนนโล่งๆนะไม่มีรถน้อยๆเนี่ยคันนี้กดคันเร่งอ่ะผมว่าไฟเฟืองเด้งแน่นอนนะครับ เพราะการใช้กำลังนะ จะทำให้รถ คันนี้ เวลากดคันเร่งเนี่ย มีผลแน่นอนนะ เนี่ยตอนนี้จอดติดไฟแดงนะครับจอดติดไฟแดง พอเรากดคันเร่งเนี่ยรถจะไม่ อืดมากนะครับโอ้ชัดเจนเลยนะอันนี้ปัญหาเนี่ยที่ผมบอกให้ FC ไป ทำการแก้ไขเกี่ยวกับหัวฉีดนะเพราะว่าเกียร์นั้นเราซ่อมแล้วนะครับโค้ดไม่มีแล้ว วิ่งทดสอบทดลองให้อย่างดีนะฮะ ตอนนี้รถ มันหนาแน่นนะเรากดคันเร่งไม่ได้กดแรงๆไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวลองไปก่อนนะ ขึ้นแน่นอนนะโค้ดอ่ะเดี๋ยว พอขึ้นเสร็จปุ๊บนะ ผมจะทำการดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่นะแล้วก็รอดูนะว่าการที่เราหนึ่งเบื้องต้นผมจะเอาเครื่องสแกนเข้าไป ทำการตรวจสอบโค้ดก่อนให้ดูเบื้องต้นนะว่าโค้ดมันติดอะไรกันแน่นะที่ทำให้รถถึงวิ่งไม่ออกนะครับ เทอร์โบก็เกี่ยวนะ EGR ก็เกี่ยวนะครับ ท่ออินเตอร์แตกก็เกี่ยวนะ ที่รู้ๆกันนะครับใน Ford 2.2 3.2 นะครับ ไฟเฟืองโชว์ รถไม่มีกำลังนะครับ คันนี้ ไม่เด้งเนาะ ไม่เด้งไม่เด้งแต่รถอืดนะ รู้สึกได้เลยนะถ้าคนที่ใช้รถ แล้วไป remap เครื่องยนต์เขาจะรู้สึกได้ว่าคันเร่งมันจะหนักแต่ว่าถ้า remap มาคันเร่งมันจะเบามา ประมาณนั้นนะฮะ ก็ขับอยู่นานแล้วนะครับลองกดดู ไฟไม่เด้งตึ้งนะแต่ FC นะครับ ขับไปนะ จะไป สระบุรีนะไฟมันเด้งขึ้นนะครับก็โทรมาสอบถามเรานะ เราก็ บอกว่าให้ไปแก้หัวฉีดนี่แหละนะครับถึงจะจบนะทีนี้หัวฉีดผมจะเล่าให้ฟัง หัวฉีด การซ่อมหัวฉีดนั้นมันจะมี1ปลายหัวฉีด2ชุดซ่อมด้านในต้นถ้าต้นหัวฉีดรั่ว3คอยนะ ตรงหัวฉีดที่ปลั๊กเราเสียบเข้าไปนะเขาเรียกคอยหัวฉีดนะครับ รุ่นนี้ชอบมีปัญหาอยู่ตรง1ปลาย2คอยนะ ส่วนมากเลย ถ้าเบื้องต้นวิ่งอืดเครื่องไม่เคกไม่อะไรนะเราจะทำการวัดค่าคอยก่อนนะครับ ถ้าคอยเสียก็เปลี่ยนคอยนะแต่คันนี้มาดูนะค่าคอยเขาจะเป็นยังไงนะแต่หลักๆเมื่อกี้ FC โทรมาหาเราเราถามเรายิงคำถามไปเลยบอกว่า ปลายหัวฉีดเปลี่ยนมาแล้ว เราถามเลยว่าเปลี่ยนจริงหรือเปล่า <laughs> ต้องจี้ต้องขยี้ <laughs> เขาบอกจริงนะถ้าเปลี่ยนจริงก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่อย่างน้อยอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อใครหรอกเดี๋ยวเราจะแก้งานไม่จบ ผมจะถอดเอา สูบหนึ่งเพราะมันจะถอดง่ายสุดนะถอดสูบหนึ่งเอามาดูก่อนว่าปลายหัวฉีดโดนเปลี่ยนเอาไหมผมจะถอดดูก่อนนะครับ ถอดดูก่อน นะถ้าเปลี่ยนมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวัด ค่าคอยทั้ง4ต้นนะก่อนที่จะรื้อหัวฉีดผมก็จะวัดค่าคอยก่อน4ต้นว่าต้นไหนเสียนะครับ แล้วก็แจ้ง FC ไปนะเดี๋ยว FC มารับรถช่วง เที่ยงนะอันนี้ก็ 11 โมงแล้ว บอกจะมาอยู่ด้วยมาดูอ่ะ ได้นะ เอาเดี๋ยวคันนี้กลับถึงอู่ วัดค่าคอยเสร็จถอดหัวฉีดสูบที่1ออกมาดูว่า ปลายหัวฉีดเปลี่ยนมาแล้วหรือยังนะครับผม ไปต่อ Ranger คันนี้ ที่เราบอกว่าเบื้องต้นเราจะวัดค่าคอยดูนะครับ ตัวนี้ ตัวที่ใช้ได้คืออยู่200นะ199ถือว่า สวยงามเลยนะครับสูบที่4 4 3 2ใช้ได้มาดูสูบที่1มาดูสูบที่1นะ วัดให้ดูนะ เลขที่ออก40กว่า ตัวเลขไม่ได้ ชัดเจนนะครับ คันนี้ เปลี่ยนป้ายหัวฉีดมารถวิ่งอืด ไฟเฟืองโชว์ นะ แก้ไขต่อเนื่องจากการซ่อมเกียร์นะครับ อยากให้จบ 100% กลัวจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ เอาง่ายๆก่อนแล้วคันนี้จะเปลี่ยนคอย สูบที่1ที่เป็นปัญหาให้ก่อนนะครับ แล้วออกไปวิ่งทดสอบทดลอง ดูก่อนนะ ถ้าวิ่งฟูดพาร์ท smooth smart ส่งงานได้เลยนะครับเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้ เอาใส่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมเขา ตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะ วัดดูวัดดู ได้เท่าไหร่ แล้ว อย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวตั้ง เสร็จเดี๋ยวออกวิ่งทดสอบทดลองนะครับ อันนี้ สตาร์ทแล้วนะครับ run แล้ว เดี๋ยวไปลองด้วยกัน เดี๋ยววิ่งปูดปาดไหมนะครับ นะคันนี้โชว์แล้วนะครับไฟน้ำมันนะ ไฟเฟืองยังไม่เด้ง โอ้ยแต่ออกตัวปูดปูดเลยนะครับคันนี้จุดจัด ดีกว่าเดิมเยอะนะของเดิมกดก็จะมานะครับคันเร่งเบาขึ้นเยอะนะฮะ นี่มาตามเท้าอ่ะ แค่นี้ก็รู้สึกได้นะครับ แต่นี่อย่าไปเชื่อใจนะลองไปก่อน เดี๋ยวไปเติมน้ำมัน ขอวิ่งอีก สักพักหนึ่งนะ วิ่งสัก30 นาทีอ่ะ เดี๋ยวทดลองไปด้วยกันนะครับคันนี้ผม วิ่งยาวๆก่อนนะครับ รอตามนะมันจะมี ไฟมันเด้งมันโชว์ขึ้นมาอีกไหมนะครับ แต่เมื่อเช้าที่ไปลองนะก่อนทำการซ่อมโหนี่ จูดเลย จริงๆคันนี้ คอยเสียนะฮะแล้วก็หัวฉีดผมปรับให้ทั้ง4ต้นเลยนะฮะปรับค่าไฟใหม่ นะ นี่สำหรับ FC ที่ทำหัวฉีดไปนะครับ ก็ กลับมานะมาเช็คดู นะพวกคอยที่เราเปลี่ยนไปมาเช็คค่าคอยปรับใหม่ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ รับประกันทุกงานนะครับที่ทำออกไปจากเรานะฮะ แต่ถ้าเสียด้วยตนเอง อันนั้นไม่รับประกันนะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวผมวิ่งลองก่อนนะครับ อ้าว จบนะคันนี้ วิ่งดีเลยนะครับ นี่ ดีละไม่ถอดหัวฉีดออกมา งั้นมาโดนค่าเทสค่าปรับตั้งอีกนะครับ ก็สรุปคันนี้คอยหัวฉีดเสีย1ตัวเองนะ ค่าไม่ได้นะครับ ก็จัดการแก้ไขให้แล้วก็ ปรับตั้งให้ใหม่นะ อย่างที่บอกคือบางครั้ง FC ของเราที่ทำรถไปเนาะ ให้นำกลับมาตรวจสอบได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม เอาบิล ที่ทำไปนะมายืนยัน แล้ว เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับไม่ต้องกลัวนะเราต้องดูแลกันอยู่แล้วนะครับ Ranger คันนี้นะไฟเฟืองเด้ง แต่ผมมาลองไม่เด้งนะครับ แต่เรารู้สึกได้ตั้งแต่ตอนแรกที่ทำเกียร์เสร็จแล้วนะว่าคันนี้ปัญหาต่อเนื่อง ต้องเป็นที่หัวฉีดนะครับเพราะว่ามันวิ่งอืดผิดปกตินะอืดมากนะความเร็วไม่ได้เลยนะครับ กว่าจะเหยียบได้100ก็ใจจะขาดนะออกตัวไฟแดงนี่โอ้โหอืดมาก กดคันเร่งไปครึ่งนึงรถยังไม่ขยื่นเลย นะ มันเกี่ยวกับระบบส่งกำลังนะที่ไฟเฟือง FC เอาไปใช้แล้วมันเด้งนะ อย่าไฟเฟืองเด้งนะอย่าตกใจว่าหนึ่งจะเป็นที่เกียร์เลยไม่ใช่นะครับให้ดูเลยหนึ่ง ท่ออากาศนะครับอย่างที่เคยเจอกันนะคือท่ออินเตอร์แตก สอง เทอร์โบนะก็มีผลนะครับสามหัวฉีดนะครับ อย่างคันนี้เป็นที่หัวฉีดนะครับ วิ่งอืดเกี่ยวกับคอยหัวฉีดเสียนะฮะแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับปลายหัวฉีด FC ไปทำมาแล้วนะ ก็ตามนั้นนะครับคันนี้พร้อมส่งนะ วิ่งทดสอบทดลองแล้วผ่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะครับสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับผม วันนี้นะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ